นะคะ มีลำแคนเราเยอะๆเลย สนุกสนุกดีค่ะ ทำไมคุณหมอรำสวยจังเลย น่าจะใส่ชุดไทยดำนะคะ ใส่ชุดไทยดำจะได้หล่อกว่านี้ ตอนนี้ก็หล่อมากแล้ว
ครับหลังจากที่ชมการแสดง ของไทบ้าน นะครับชุมชนบ้านป่าหนาด นะครับชุมชนไทดำนะครับพี่น้อง นะครับกสิพาพี่น้องไปชม นะฮะวิวทิวทัศน์ข้างทางนะครับ ไปพิชิตภู ป่าเปาะวสันนะครับผมนะฮะ ครับขึ้นมาฮอดอีกจุดหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับพาพี่น้องเบิ่งวิวสวยๆหม่องจุดนี้นะครับ ก่อนสิเดินทางต่อนะครับผม ก่อนสิไปต่อนะครับ ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศจุดนี้ก่อนมีหมอกมี เหลียวไปพูนนะครับภูเขาสลับซับซ้อนนะครับสีเขียวชอุ่มพุ่มสวัย นะครับหมอกขาวจานพานอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับไกลๆพูนนะฮะ <laughs> นะฮะ พาพี่น้องชมวิวธรรมชาติสวยๆครับผมจังไปต่อครับ เทิงนั่งรถเทิงเดินเท้านะครับ ถนนหนทางทุลักทุเลมากๆเลยนะครับพี่น้อง เพื่อจะสู่พิชิตกับภูป่าเปาะวาสัน <laughs> นะครับผม บรรยากาศนะครับด้วยความลำบากยากเข็ญนะครับฝนกระตกนะครับผมพี่น้องช่วงนี้นะครับ เบิ่งเอาโลดนะครับพี่น้องครับส่วนเสียมาฮอดจุดหม่องเป้าหมายเนาะนะครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามันสิสวยงามส่ำใดนะครับพี่น้อง นะครับเบิ่งเส้นทางการเดินทางนะครับผม <laughs> ทุลักทุเลมากๆเลยนะครับมาฮอดแล้วครับผม มาฮอดแล้วนะฮะ อันนี้คือจุดนะครับจุดที่สวยงามที่สุดแล้วนะครับผมว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ฮอดแล้วครับผมสวัสดีครับ